ก ไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก